โยโร่ทุกคนนะครับวันนี้กับ Filllykung นะครับวันนี้ก็อยู่กับเซิร์ฟ MC-Justice นะครับแล้วก็อยู่กับ Admin ทั้งสามช่วยแนะนำตัวกันด้วยครับไอคนที่ผมต่อยไข่อยู่อะตอนเนี้ย
สวัสดีครับผม กาซีเกมเมอร์ทีวีครับผมนะฮะชื่อสกินนะฮะ ผมชื่อกายครับ
ชื่อชื่ออยู่กับ skin ไหนวะ
โอเค
อ๋อ Guywichy แล้วก็อีกสองคนนะ ฮัลโหล
อ่า จะแนะนำให้ไหม
เออแนะนำให้ดิ
เออเออน้ำเองน้ำเองก็ได้นะครับไม่มีปัญหาครับผมนะฮะนะตามชื่อเลยฮะไม่ใช่แล้วนะฮะเออ
แล้วตาม
เอ่อเดี๋ยว
เปา
ชื่อแล้วเสียงมันของคนไหนอะเนี่ย
ให้
ครับผมเนี่ยที่โดดๆอยู่เนี่ยฮะ
มันต้องคนเกาะเหล็ก มันต้องคนเกาะเหล็ก
ก่อนเหล็กฮะไอรอนแมนนะฮะไข่เหล็กนะฮะโอ้โห
อ๋อไอรอนแมนต่อยไข่หน่อยดิ ไหนดูจับหน่อย
ครับผมชื่อเปาฮะ ครับผมไม่มี channel นะฮะ
โอเคถือว่ามีโอเคนะครับอ่าชื่อว่าแป๊บเอ้ยไม่ใช่ฟิปดุส หรือเปล่าวะ
อ่าน พี ดี เอฟ ฮะแล้วแต่คนจะอ่านเลยนะครับอ่าน พี ดี เอฟ หรือพี
ปิดตัว
ดี เอฟ ก็ได้หมดเลยนะฮะ
คนหนึ่งครับ
เอาเอาว่าแป๊บแป๊บแล้วกัน
ที่ตรงที่สุด
อ่าสวัสดีครับผมชื่อการนะครับอ่าเห็นเห็นอยู่ก็ dogfood นะครับอาหารหมาก็ได้นะครับผม channel อาร์
อาหารหมาฮะ ครับผม
จี อาร์ จี Gamer ที
ถามหน่อยถามอย่างหนึ่งอร่อยไหม
วีครับ อ่าอาหารหมานะ
อร่อยทุย
ก็ต้องเป็นเพชรดีกรีเดียวถึงจะอร่อย
อ๋อเพชรดีกี
ใช่ครับเป็นพีจีนะฮะโอ้โห
กี่บาทนะครับ
ครับผมฮะ เออครับผม
อันนี้ก็ตาม
ครับผม ครับผมผมเนี่ยดูได้ดูได้ง่ายมากฮะเกาะเหล็กฮะนี่ใครครับนี่ใครครับนี่นี่มาจากไหนนี่
นี่ใครสามคอ
กลับ
นี่นี่
สินะ
ไปเลยกลับไปเลย
มาจาก
มาโอเคเข้าเรื่องแล้วโอเคนะก็จะมา มารีวิวเซิร์ฟนะ วันนี้นะครับแล้วก็อย่างแรกนะครับก็จะมาดูไฮไลท์ไฮไลท์เด่นนะครับก็คือตัว Enchant นะครับ
นะฮะ
ผมผมไปเคลียร์เอง
นะฮะโอ้โห
หล่อมาก
โอเค
ทำได้ดีมากเลยฮะยกย่องนะฮะอันนี้
แล้วก็มีที่ Enchant โอเคตรงนี้เป็นที่ Enchant แล้วก็จะมีตังฟรีนะครับ <laughs> free money นะกดเข้าไปก็จะได้อะไรเนี่ย redstone dust ออกมา
กูดาวกูดาวกูดาวสามวินาทีนะอันนี้ไม่ใช่
นะ
ครับ
ไม่ใช่
รอสามวินาทีได้
ผมฮะ
ห้าวิไม่ใช่แล้ว
ครั้งหนึ่งนะครับ
ดาวดาว
เอ่อแนะนำแนะนำช่วยแนะนำตรงนี้หน่อยฮะเผื่อท่านผู้ชมไม่รู้นะฮะส่วนตรงนี้คืออะไรครับผม
ตรงนี้ก็คือ protect นะครับเอาไว้กันใช่ไหม
ฟรีฮะ
ครับผม
Cooldown one day นะครับหนึ่งวัน
นะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกายกาย
สักครู่นะฮะเดี๋ยวมานะฮะเดี๋ยวมานะฮะ
โอเคเดี๋ยวมาเดี๋ยวก็จะพูดคร่าวๆไปก่อนเลยแล้วกันก็ตรงนี้ก็คือค่ากดเมาส์ขวาเนี่ยแล้วก็ถ้าสมมติแย่งได้โชคดีหรืออะไรเนี้ยก็จะได้แล้วก็พอจะกดอีกทีต้องรออีกหนึ่งวัน
นะครับ
นะครับแต่ไม่ใช่คุณรอคนเดียวนะต้องรอทั้งเซิร์ฟกันเลย
ฮัลโหลฮะ
โอเค
โอเคฮะ
โอเคเพิ่งพูด protect เสร็จมาพูดถึงเรื่อง cash นะครับก็ถ้ากดเมาส์ขวานี้ก็
แคช แคชเดี๋ยวผมขอพูดนี้ก่อนนะครับพี่ผมขอ
กดไปได้หนึ่งร้อย cash แล้วก็ต้องรออีกหนึ่งชั่วโมงแล้วก็กันอันนี้คือปืนใช่ไหม
แต่ผมขอขอขอ
เนี่ย
ไอ้นี่แนะนำเรื่อง cash ก่อนนะครับเซิร์ฟนี้ใช้หน่วยเงิน
มามา
ที่ใช้ที่เติมเงินเป็นหน่วยเงิน
ครับผม
cash นะครับ แล้วก็ส่วนที่แจกแจกฟรีเป็น
ครับ
money นะตอนนี้ยังแจกฟรีนะส่วนแต่ตอนอื่นจะไม่ไม่ไม่ฟรีแล้วนะฮะ
อ๋อแล้วตอนหลังนี้จะใช้เป็นยังไงนะฮะ
อ่า
อยากให้พี่ฟิวพาไปดูตารางฮะไป
แต่ว่าตอน
อ๋อโอ
ห้องมัน
นี้ก็คือเป็น limited edition หรือเปล่า
เคครับ
ใช่ครับ
ครับผมฮะถ้าใครเล่นเซิร์ฟครั้งแรกเอ่อคนแรกเอ่อรุ่นรุ่นแรกๆเนี่ยฮะ โชคดีมากฮะ
แจกแจกฟรีฮะ
ถือว่าโชคดีที่สุดในสามโลกแล้วฮะ
เดี๋ยวช่วงแล้วรุ่นหลังๆอะครับ
cooldown ห้าวินะฮะอย่าลืมนะฮะ auto click สบายนะฮะถามหรอ
สามสาม
อืมโอเค
Auto click are usable นะครับ อย่าลืมมี
ครับใช้ได้
มา
ป้ายเขียนข้างบน
นะเอ็กซเรย์
มาครับเดี๋ยว
เอ็กซเร
เครื่องเอ็ก
ถามเออ
ย์ก็ไม่
ซเรย์ใช้ได้หมด
ถามแอดมินนะครับไอไอปืนนี่ทำอะไรได้ครับ
นะ เออ
ยิงครับ
มันสามารถทำอะไรได้เปล่าอ่ะ
ไว้ยิงไว้ยิงหัวข้อได้
ก็ยิงเนี่ยครับ
เดี๋ยวตอนนี้มันสามารถทำแบบนี้ใช่ใช่ไหมทำแบบนี้ใช่ได้ใช่ไหม
เอ้ยเอ้ยพี่พี่พี่ใจเย็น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 พี่ใจเย็น
ทำแบบนี้ใช่ไหม
โอ้ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับโอ้ใจเย็นครับใจเย็นครับ
โอเคมาเดี๋ยวเราเข้าประตูวาร์ปกันเลยนะครับอันนี้ก็เป็นประตูน้ำนะครับแถวแถวไหนนะว่าจังหวัดไหนวะลืมละ
ครับผม ประตูประตูประตูเลยฮะประตูน้ำนะฮะ
นะครับ รู้สึกสว่างมากใส่
ประตูน้ำ
shader นะ ถ้าใครไม่รู้มาดูคลิปได้เลยเดี๋ยวจะรู้เรื่องเลย
นี่ฮะ ครับผมนะจะยืนบนหัวกูหาพี่อยู่แล้ว
นะครับเดี๋ยวมาดูอันแรก มาจะเอาป้ายไหนก่อนให้เลือกเลย
เออหัวใจ
จำจี้จำจี้มาเสือปะ
ครับผม
แต่ไม่ใช่ survival แน่นอน
มอนเตอร์ครับ
ฮะมันเตอร์นะฮะ
มาเข้า monster ก่อนปุ๊บเข้าไป
ครับเลยเลยฮะ
แป๊บโอเคแล้วก็จะเป็นเป็น
โอ้โหรับ
เขียเตรียมดาบครับ
คล้ายๆ dungeon รูปวงกลมใช่ไหม
ใช่ฮะแล้วก็เขาบอกว่า
ครับผม
monster ที่นี่ค่อนข้างจะโหดเหมือนกันนะฮะ
ค่อนข้างจะโหดไหนดูซิจะ
โอ้ขนาดนั้นเลยฮะ
เนี่ยครับ
โหดขนาดไหนเชียว
ก็เป็นพวกดาบไอรอนทั้งนั้นน่ะ
อ๋อดับ
นี่นะครับอันนี้อันนี้จะมีการ
นะ
drop Darkness Blade นะครับเป็นดาบของไอ้ตัวเนี้ย
จริงเหรอ
เนี่ยเนี่ย
อ๋อฮะ
ไหนไหน
เนี่ยเนี่ย
ไหนลองลองเล่นให้ดูดิ
โอ้โห จะโหดไปไหน
อืม
ลองเล่นให้ดูดิ
ทับ L A G G เนี่ย
เออ
ไปละ
โอเค
ถ้าไม่ทราบไม่หัวอะไรเหรอฮะ
นี่ใครวะ
ปึ๊กเดิน burn to death โอเค
ไฟมา
นะก็จะเห็นนะครับว่าโหดจริงๆนะครับขนาดไม่ทำอะไรเลยคนตายแล้วนะครับมาวิธีการออกก็กดปุ่มแล้วก็ออกไปแล้วก็เห็นนะว่าออกไม่ได้
นะ ครับผม
ก็ออกได้แล้ว
ต้องใช้เทคนิคการเกียร์หมาขั้นสูง
โอเคแล้วก็กลับไปดูมา
ครับผม
monster จบแล้วมาดูอันนี้อีก
ต่อไป ไป donate แล้วครับพี่ฟิว
มาประตู donate อันนี้ก็คือแบบเติมเงินยศอะไรเก้าร้อยเก้าต้องการเงินในเกมหรืออะไรคุณสมบัติพิเศษ
ครับ แนะนำก่อนเลยแนะนำก่อนเลยนะฮะยศยศนะฮะแนะนำยศก่อนเลยนะฮะยศฮีโร่นะฮะเก้าสิบทูถาวรแน่นอนนะฮะไม่มีเป็นวันนะฮะเซตนี้
ทำอะไรได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ผมจะไล่ให้ทีละยศเลยกัน
ครับผม
อ่ะไล่ดิ
ครับผมเชิญครับ
จีเป็น วี ไอ พีครับ
แบบกูไล่มึงออกอะไรแบบ
ครับผม
นี่คือนี่คือยศฮีโร่นะฮะ
นี้ใช่ไหม
ฮีโร่นะฮะแล้วไม่ทราบยศก็เลยฮะ
ต่อไปก็เป็น เนี่ย
มาอันนี้ก็คือ
ชื่อ
เอสวี
master ก็เป็น
พี นะฮะ
ไม่ถามว่าทำอะไรได้บ้างครับแต่ละยศเนี่ย
ก็ก็ ถ้าคุณได้เป็นยศนั้นคุณแล้วลองทำเพลดูเองครับจะมีบอกทุกอย่างครับ
โอ้โอ้พูดง่ายเนาะ
ใช่ฮะไม่คิดว่า
ง่ายฮะ
นะฮะตอบตอบได้ง่ายมากเลยฮะ
ไม่งั้นจะให้ผมได้
กรุ๊ปอ๋อกรุ๊ปแอดมินนี่มีขายด้วยใช่ไหม
ได้ผมไล่ทั้งวันเนี้ยก็ไม่สนุก ฮะใช่ฮะ
โอเคช่างมันแล้วกันมา
ยศฟอสกับ Necromancer นะฮะ
อ๋อมาแล้วก็
แค่อันนี้อันนี้เป็น donate เล็กๆน้อยๆนะครับมาดูกันเองนะเดี๋ยวให้พี่ฟิวบอก
ดูฝั่งที่สองนะครับอันนี้คือ มิส miscellaneous ใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคมาช่วยอธิบายกันนะครับว่ามันคืออะไรเพราะอันบางอันนี้ก็งงโทเค็นนี่มันคืออะไรอะครับหนึ่งอันห้าสิบชู
อ้าว โทเค็นก็เป็นเหรียญครับเหรียญใช้แลกของแบบพวกดาบโหดนะฮะ
อ๋อแบบเข้าไปเข้าไปน้องเสื้อเขียวถึงยางกล่อง
โดยไม่ต้อง
เนี่ยน้องเสื้อเขียวเนี่ยไอ้เสื้อเขียวเนี่ยถึงยางกล่องนะกูโทเค็นให้ละ
ใช่โทเค็นเหรอ
อ่าครับ
โอเค
ไม่ใช่ <laughs> นี่มันนี่มันของ quest นี่เหรอพี่
อันนี้ครับคอนดอมคอนดอมคอนดอมเอาไปเลย
ครับผม ก็เอาไปใส่หัวคุณใช่ไหมฮะ
คอนดอมคอนดอม โอ้มันเป็น name tag อะ <laughs> ทับมีทับ เอ็ม บี ที ทุยอะโอเคมาต่อไป legend นี่คืออะไรเซตมันเป็นชุดเกราะใช่ไหมนี้ น่าจะใช่นะถ้าจำไม่ผิด แต่รู้สึกว่าหัวคอเขาก็หลุดไปแล้วนะครับโอ้โหสุดยอดเลย นะครับเดี๋ยวเราก็จะกดคอเข้าไปใหม่ครับ ก็รอแป๊บหนึ่ง อันนี้อาจจะรับอาจจะใช้เวลานานพอสมควร
ฮัลโหลฮะ
โอเค มามาแทนที่มาแทนที่คนเมื่อกี้มา
ใครทำไม่เป็นไม่รู้
จำ
เพิ่งเข้ามา
โอเคไม่เป็นไรอันนี้พี่พอดูออกโอเค spawner อ่ะอาจจะเป็น spawner ผีหรือว่าอะไรเปล่า
spawner หมายถึง
ก็เป็น spawner เช่นเช่นม้าอะไรพวกนี้
ไข่
อ๋ออันนี้ต้องขอแยกใช่ไหม
นะครับ
และทุกอย่าง
rare block ก็อาจจะเป็นบล็อกหายากใช่ไหม
เป็นบล็อกเป็นเออที่อัดอยู่ป่ะฮะ
อัดอยู่อัดอยู่เหมือนเดิม
อัดอยู่นะเออ rare block เนี่ยมันจะเป็นพวกบล็อกนะฮะไว้ทุบเออไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าจะเป็น ทราบเหมือนกันอ่ะผมเออ เนาะ
อ๋อโอเคไม่เป็นไร couple item นี่คืออะไรครับ เป็นแหวนแต่งงานหรือไงครับ
แล้วก็ item สำหรับแต่งงานครับผม
อ๋อแหวนแหวนแบบนี้หรือเปล่าเหมือนถุงยางเลยอะ
ฮะ
เอ่อ
ใช่
อาจจะมันไม่น่าใช่นะครับ
ฮะ เอาไว้ยัดตัวคุณนะฮะ
โอเคต่อไปก็คือ neon effect อันนี้น่าจะเป็น trail ใช่ไหม
ครับผม
ใช่ใช่ฮะ
โอเคมาแล้วเข้าใจเซต Sonic
มี
เออเซ็ต
เอียนี่นะ
ก็จะเป็นพวกดาบนะฮะ
อ่า spawn egg อันนี้อันท้าอันท้าพิเศษ
อาจจะทุย
นะครับแล้วก็ skinhead skin เหล็กนะครับก็จะใช้
นะฮะหัว
ห้าสิบทรูในการขอสามหัวใช่ไหมครับ
ครับผมใช่แล้วฮะ
อืม
nickname นะครับเปลี่ยนชื่อนะครับผม
เปลี่ยนชื่ออันนี้คือเปลี่ยนชื่อได้กี่ครั้งครับ
เอ่ออันนี้ไม่ทราบเลยนะน่าจะห้าสิบบาทต่อหนึ่งครั้งนะฮะ
อ้าวไม่มีการไม่ทราบด้วย
<laughs> แต่
โอเคมาเรามาดูอันต่อไปครับ
ไม่น่าจะใช่นะ
เอฟ ดับเบิลยู Arrow คืออะไร
อ๋อฟักโบฟักแอโร่นะใช่วะ
Firework Arrow ครับผมยิงดอกไม้
ครับผม
โหอันนี้มีการเป็นแบบสามสิบวันอะไรนี้ด้วยนะเนี่ย
ไฟ
ใช่ฮะ
ครับผม
แบบสามสิบวันทับเคลียร์อะไรแบบนี้น่ะเหรอ
ถาวรก็ร้อยทูเลยนะครับ
คล้ายๆเกมออนไลน์ทั่วไปไอช็อตไอช็อตแล้วประมาณนี้นะฮะ
อ๋อไอช็อตไอเกมที่เขาว่ามีคนเล่นแล้วก็ใช้โปรเยอะๆน่ะเหรอ
ใช่นะฮะ
แบบ
นี่พวกคุณใส่หัวอะไรกันอยู่เนี่
ถูกต้องเลย
ฮะหัวตัวเอง
ย
เออทราบเลยนะ
สิครับ อ๋อไม่ใช่นี่หว่า
น้าเป็นเลยชิบหายเลย
อ๋อไม่ใช่นี่หว่า โอเคนะครับต่อไป Zombie Horse นะครับอันนี้เราน่าจะรู้ โอเค Skeleton Horse แล้วก็อันนี้การอันนี้การจะเป็นปืนชนิดไหนครับแบบ เอ เค สี่สิบเจ็ด หรือ
การการนี่ทุกประเภทฮะ
เอ็ม หนึ่งสามสี่
ได้หมดนะฮะ
หรือ หรือว่าเป็นสบู่ครับ หรือว่ากันมันจะเป็นสบู่แบบไอช็อตนะครับ
อะไรฮะ เฮ้ย
โอเคมา
ใครทำสบู่ตกครับ
ต่อไปมาดูไฮไฮไลท์เด็ดหรือเปล่าวะ
มันบูตรงนี้จะเก็บนะฮะ
อันนี้อันนี้เป็นม้าม้าซอมบี้ใช่ไหม
ไอ้นี่
จะกลายอยู่บนโลกใบนี้เลย
เมื่อกี้เห็นเลขหนึ่งสองสามสี่ห้าหกด้วย
เป็น plugin damage ครับ
อะไรนะ
โอเคเข้าใจ
ว่าจะทำ damage ไปเท่าไหร่
เอ้ยดอกหัวม้าด้วยเหรอไหนใส่ดิ
drop นะ drop drop เซิร์ฟดีๆฮะ
ไม่จะ drop
ชิบหายแล้วครับ มีคนมี Darkness Blade
ใส่เลย
ถอดถอดแม่งเลย
ทำไงดี
นักเล่นเปลี่ยนใช่ไหมเดี๋ยวจัดให้ฮะไม่มีปัญหาครับ
โอ้ใจเย็นโอเคเดี๋ยวไปดูอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือส่วนอันนี้จะเป็นไฮไลท์ไฮไลท์ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะครับหรือเปล่าวะ
อะไรฮะบอกผมได้ฮะเดี๋ยวเออผม
ก็คือ Survival นะครับอันนี้แบบว่าวกันเลยทีเดียวนะครับ
ครับ
ไหนฮะ
Survival นะครับโอ้โหก็จะเห็นนะครับว่า
สักครู่ครับ
map ค่อนข้างสวยเพราะใส่ shader นะครับถ้าสมมติปิด
ครับผม
ตรงนี้เอาไว้แลกนี่ครับ
shader เดี๋ยวจะรู้กัน
มา magma item
ถ้าสมมติปิด shader ก็ไม่รู้สินะ อันนี้นะครับแล้วก็จะมี
ครับผม เออเดี๋ยวจะมาพาเดี๋ยวจะพามาดูพื้นที่ประวัติศาสตร์นะฮะ
ก็ quest ครับ
ไหนเดี๋ยวพาไปดูทัวร์ก่อนมาดู quest แล้วกัน
ครับผม
นะครับทัวร์อันนี้เขาเรียกว่าบริการทัวร์อะไรครับ
อ่าทัวร์นะฮะโอเคครับ
ตัวฟรี
อันนี้
ตัวดำ
นี่เกิด
อันนี้สะพานอะไรเนี่ยสะพานสงครามเหรอ
อันนี้ก็เป็นสะพานที่อยู่ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สามสาม
สภา
อ่ะสามมันยังไม่เกิด
หรือสองสองสิ โอเคฮะ
อ่าเดี๋ยวจะทำให้มันเหมือนทำให้มันเหมือนสะพานของจริงครับ
ก็ นะ สักครู่เราไปใช้เรียนทีไม่ได้นะฮะ
อ๋อ
ก็คือ
ถ้าสมมติว่าถ้าทับแวนแล้วก็ set set ไอ
สะพานนี้มีประวัติว่า
entity เป็นศูนย์มันจะเป็นยังไงอ่ะ
สะพานเหล็กไหล
เอาละก็จะหายหมดเลยนะฮะ
เดี๋ยวมันเจอ stone
สะพานเหล็กไหล
เออสะพานนี้มีประวัติว่ามันเป็นไม้ที่เก่าแก่นะฮะโดนระเบิดไม่พังนะ
กี่ปีครับ
<laughs> เขาแก่มากเลย
แต่บริเวณรอบแต่บริเวณรอบๆเนี้ยพังหมดเลยนะฮะ
บอกระเบิดไม่พังใช่ไหมครับทำไปทุบไม่พังอะครับ
อ่ะเบอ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  ยอมยอม
โอเคนะครับอันนี้ก็ข้ามสะพานไปแล้วข้ามไปจะเจออะไรบ้าง
นะอีก
ก็ก็เจอ creeper
อีกพื้นที่นึงนะ
ข้ามไปก็เจอ creeper นะครับโอ้ยสวัสดีเนี่ยสวัสดีเกเอ๊ะ
ครับ
ตามมาเลยฮะตามมาเลยฮะตามมาเลยฮะ
แป๊บนึงนะครับขอสวัสดี creeper หน่อย สวัสดีครับสวัสดี creeper
อ้าว
วัน hit เค โอ
<laughs>
ฮัลโหลฮะ
โอเคมา
ครับ
ฮะทีวีมาเลยครับ
ที พี ด็อกเอ๊ะไม่ใช่เออ dogfood โอเค
มันมี Darkness Blade กันเยอะจังเลย
อาจจะให้ ที พีแท็กอ้อ ที พี ขีด ที ที เอส ถูกป่าวะเออโอเค นะอันนี้ก็คืออะไรครับสนาม พี พีเหรอ
อันนี้ตรงนี้เป็นพื้นที่ประวัติศาสตร์นะฮะ
ตอด
ตรงนี้เออเขาว่ากันว่าตรงนั้นอะไรวะ
มีพระเจ้าเหาอยู่หรือเปล่าครับ มีพระเจ้าเหาอยู่ในข้างในข้างในนี้หรือเปล่า
อะไรนะฮะ ใช่
ไหนดูซิมีเหาอยู่ไหมอุ้ยเจอเหาตัวหนึ่งอ่ะ
เจ้าเหานะ ส่วนตอนนี้นะเช่าได้เฉพาะ Admin เท่านั้นนะฮะเป็นพื้นที่อันตรายนะฮะยังมีระเบิดแอบแฝงอยู่นะ
อ๋อแบบพื้นที่อันตรายแบบนี้ใช่ไหมเนี่ยแต่เข้าไปมันจะมีคำสาปแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ฮะนั่นมันระเบิดนะฮะ ครับผม
เออ
อืม
นะที่นี่มันจะมีระเบิดแอบแฝงอยู่เยอะแยะเลยนะฮะใต้พื้นดินเนี่ยนะพยายามอย่าเดินกันเยอะนะฮะเดินเดินสักพักระวังจะตู้
ไหนอะครับขุดไม่เจอเลยอะครับ
จับเดินตัว ครับผม
ไอ้ที่สแกนก็ไม่เจอด้วย
อืมเจอเจอไม่ได้อยู่แล้วฮะเพราะว่าระเบิดอันนี้ทำมาดีฮะ
ปลายา invisibility ใช้ใช่ไหม
เอาอะไรนะโอ้ยมันไม่ได้กินยาฮะระเบิดรุ่นนี้มัน
บอกปลายาครับไม่ใช่กินครับมันจะกินได้ไงไม่มีชีวิต
เฮ้ยไม่ได้ป่าด้วย
เออ
ต้องเข้าใจว่าเทคโนโลยีสมัยสงครามโลกมันโหด
โหแบบ iPhone เครื่องเดียวเอาอยู่
เออ
เนี่ย ตรงนี้เป็นทะเลทรายซาฮารานะฮะ
ซาฮาราไหนชื่อ
อ่ะอ่ะอ่ะฮะ
ไหนชื่อชื่อซาฮารามันอยู่ไหนอะอยู่ตรงนี้หรือเปล่า
สหาระ
นี่
แปะ
สหาระสหาระ
แปะ มึงแปะได้เยอะมาก
เหี้ย
เขาแปะเขาแปะกันอย่างน
แปะ
ี้ นี่นี่เขาแปะเขาแปะกันอย่างนี้นี่นี่แข่งจะไฟจะไฟเออเหอะอ่ะ
จะไฟเหรอ ง่ายกว่าเยอะ ง่ายกว่าเยอะ
เดี๋ยว
โอเคแล้วต่อไปมีอะไรโซนอะไรอีกหรือเปล่าครับ
เฮ้ยเฮ้ย ต้องฟ้าพิโรธ
ไหนดูสิ โอ้ถ้าวิธีการ reload ทำให้จุดไฟขึ้นด้วยนะเนี่ย ไหนไม่ธรรมดาเออ ยิงที่
นะฮะต่อฮะต่อฮะ
โอเคต่อ
ก็คงจะไม่มีอะไรมากมายนะฮะเซิร์ฟเพิ่งเปิดเล่นนะฮะ
เพราะว่าเพิ่งเปิดใช่ไหม แล้วก็
ฮะครับ
ครับผมก็ไม่ได้กันเยอะนะฮะโอ้โหรอบนี้มัน
อย่าโม้เหี้ยเบาเบาหน่อยกูหนวกหูมากเลย
นะก็โอเคครับเดี๋ยวเราจะพากแทนท่านผู้นี้ก่อนนะครับแล้วก็มาเดี๋ยวลองไปทับ spawn ก่อนนะครับมาลองทับ spawn มาตามมาเลยครับอาหารหมานะครับ
ครับผม
นะเข้าไปแล้วก็เป็น survival ไปดู quest เรื่อง quest กันก่อนนะครับมา <coughs> มาดูเรื่อง
ครับแต่ว่าตอนนี้ Darkness Sword มันระบาดเขาคนเลยไม่ทำ quest กันเลย
นะครับเอาอะไรนะอะไรทำไมอะครับ
อ่าเพราะว่า drop จากซอมบี้จะเป็น Darkness Sword ของดีนะครับ
อ๋อจะเป็นของดีใช่ไหมแล้วโอกาส drop มันเท่าไหร่อะครับประมาณศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่งหรือเปล่าครับ
ครับผม เอ่อประมาณประมาณประมาณเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะมันอะไรอ่ะ
ฮะ ฮะใช่เหรอ
มันบอกว่ามันจะ drop ง่ายมากเลยไม่รู้ทำไม
โอ้โหพี่มาพี่แป๊บนึงก่อนก็ได้ มาเดี๋ยวจะมาอธิบายเรื่อง
ไม่ไปได้ไหมฮะ
มาจะอธิบายเรื่อง quest นะครับ
ครับเอ่อ
ครับผม
magma item นี่เอ่อผงหินแดงนี่หาได้จากซอมบี้ที่ที่ danger zone ตีมอนนะครับ เรามาทำ
ครับ
นะครับเดี๋ยว
สิบอันได้เวทเวท magma item หนึ่งแผ่น
ไม่เราต้องมาอธิบายก่อนเพราะว่าตอนแรกที่พี่เข้ามาพี่ก็งงเหมือนกันมา
แล้วก็มารวมกันกับถ่านหินก็จะได้ slab
อย่างแรกก็คือไปกดเอาของฟรีมานะครับเพื่อเอามาสิบอันแล้วก็จะได้
ครับ
quest magma item นะครับพอใส่เข้าไปสิบอันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ครับ ผม เออไม่ทราบว่านี่ใครฮะ
มาแล้วก็ใส่ R ได้ quest magma แล้วก็เอา quest magma แล้วก็เอาไออะไรนะคาราโคนะครับ C O A L เอาโคไปแล้วกระบืออยู่ไหนก็ไม่รู้นะครับ
เออถุย
โอเคพอเอาแล้วก็เอาโคเข้าไป
โคกระบือ
นั่นมันกระบือ
นะครับ ใส่เข้าไปครับแล้วก็จะได้เคลมนะครับแบบใบประกันนะครับ เอาใบประกันใส่เข้าไปแล้วก็จะได้ part of magma item
ไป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 ประกัน
โอเคพอได้ชิ้นส่วนมาครบแล้วก็ใส่เข้าไปสิบอันหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ครับ
เจ็ดแปดเก้าสิบ โอเคแล้วก็จะได้ดาบ magma sword มาแล้วนะครับไม่รสชาติป่ะครับแมกมาครับ
ไปประกันนี่ประกันชีวิตไปฮะ ฮะนี่ใครฮะสัมภเวสีที่ไหนมาครับผม
ไหนสัมภเวสีที่ไหนครับอ๋ออันนี้น่าจะเป็น
อืมจะอยู่
น่าจะเป็นวิชัยดาบหักใช่ไหมครับ
จะอยู่เลยฮะ นะฮะ อย่าอยู่เลยฮะเอ้
โอเคนะครับก็จะเห็นภาพเหตุการณ์แอดมินฆ่าคนเล่นนะครับ
ย
โอเค
เล่นกันนะไม่เอาจริงนะฮะ
โอเคต่อนะครับอันนี้ก็จะเป็นคริสตัลนะครับถามว่าคริสตัลทำอะไรได้ครับไหนลองพูดสิ
ติดตั้งทำมาได้ก็ไปดัดตกแต่งบ้านได้นะขายได้ได้ราคาด้วยนะฮะ
โอเคนะครับก็ก่อนที่จะมาอธิบายคริสตัลก็จะมาดู quest Fidous กันก่อนนะครับก็จะเห็นนะครับว่ามีสิบ health ด้วยนะครับแล้วก็มีด้านหลังด้วยนะครับ
โอ้
คุยอันนี้มันคน
ครับผม
โอเคมามาเข้ามาดูเข้าประเด็นหลักนะครับก็มันจะมี quest คริสตัลนะครับก็ทำไปเหมือนเดิมนะครับแต่อันนี้ก็ ต่อไปก็จะได้คริสตัลถ้าคริสตัลเนี่ยจะใช้แพงหน่อยนะครับก็คือคุณต้องบ้านรวยนะครับหรือว่าเรียกง่ายๆคือขยันปั๊ม
ครับผม
บ้านรวย
อีกคำหนึ่งนะครับก็จะได้ redstone ใช้ redstone dust ร้อยยี่สิบแปดอันเพื่อเอาไอ้คริสตัลออกมาซึ่งต้องใช้คริสตัลสองอันแล้วก็ไอ้ใบใบเคมไอ้ใบ
ครับ
quest เนี่ยหนึ่งอัน นะครับแล้วก็เอาใบเอาไอ้
ไม่เค็ม
ไม่
ใบ ใบที่เอามาไอ้เคมรางวัลเนี่ย เอามาใส่เอามาใส่ก็จะได้ดาบ crystal blade นะครับซึ่ง enchant รู้สึกว่าจะไม่มีอะไรมาก
ครับผม เอ่อคือเต้าเบสนี่เป็นปืนใสๆสีฟ้าๆใช่ไหมฮะเอ้ยเป็นดาบใสๆสีฟ้าๆใช่ไหมฮะ
ใช่
อ่าเต้าเบสเอ่อดาบ
มาเราลอง
สักครู่สักครู่สีเรื่องเลย
โอเคลองขอลองลองเคลมก่อน
สักครู่สักครู่สักครู่
มาลองเคลมลองเดี๋ยวลองจะมาลองเคลมดาบนะครับปึ๊บโอเคได้ดาบมาแล้วนะครับก็จะเป็น
ฮัลโหล
unbreaking สิบเอ้ย unbreaking สิบ sharpness แปด knockback สามแล้วก็ looting สี่อ๋อเดี๋ยวเราพูดเรื่องไอ้แบ็กมาก่อนดีกว่าก็จะมี smite สาม sharpness สามทุกอย่างสามหมดเลยนะครับออกหวยเบอร์สาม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 แน่นอนครับ
ครับผม
ไอ้มีสามหกตัวนะครับออกนะหวยสาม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  นะครับแล้วก็
พอละพอละหายสามละ
อันนี้นะครับก็คืออาวุธนะครับเดี๋ยวก็จะมาลองประสิทธิภาพนะครับมาจะลองประสิทธิภาพดูนะครับด้วยการใช้กับคนนี้
โอ้ยสาม เออไม่ตายเว้ย
นะครับก็จะเห็นนะครับว่าง่ายเหลือเกินนะครับ
โอ้ย
ดาบเป็นดาบแรงกันเลยทีเดียวนะครับดาบมันแข็งกันมากเลยนะครับอันนี้
โดนที่ไหน มานะยังไงก็สู้
แรงจัด
เออ
ยังไงก็สู้ magic ไม่ได้อยู่ดีฮะ
โอเคนะครับก็จะเห็นประสิทธิภาพของดาบและ game mode นะครับ นะครับมันเป็นเวทมนต์นะครับ
ฮะ magic เลยฮะ
What do you want to be a snowman โอเค นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็สำหรับเซิร์ฟแบบ
โอเคฮะ
โอ้ย
อันนี้เป็น season ที่เท่าไหร่ครับ
ซีซั่นหนึ่งนะเพิ่งเริ่มเปิดเลยครับผม
อ่า season ลบหนึ่งนะครับ
ครับ
นะครับแล้วก็อัน
ลบ
ฮะ
นี้ก็จะเป็นเซิร์ฟ
หนึ่ง
หนึ่ง
MC-Justice ไอ พี ครับ ไอพีไอ
วงเล็บเบต้านะครับ
พี
โอเคฮะเชิญพูดเลยฮะเอ่อสักครู่นะฮะ
จะสักครู่ทำไมอะครับ ไอ พีมันคือ
สักครู่
ยี่สิบเจ็ดจุดสองห้าสี่จุดหกศูนย์ จุดหนึ่งหกห้า นะ นะครับจะเป็นเจ้าของเซิร์ฟยังจำ
ครับผมนะก็
ไอ พีไม่ได้เลย สุดยอดนะครับ
ครับผมนะก็
ยกนิ้วให้
ก็ไม่ได้อยากจะจำเลยฮะ
นะครับแล้วก็ขนาดผมขนาดผมเซิร์ฟอัมคายังจำ
ครับ
ไอ พี ไม่ได้เลย พอๆกันอะพอๆกันเลย นะครับ แล้วก็ขอทำการจบคลิปแค่นี้นะครับแล้วก็แอดมินรู้สึกว่าจะเป็นมิตรมาก
ครับพอกันเลยพอกันเลย
แบบคำว่าสอเสือไม่กับสอเสือนี่มันเป็นคำแบบสุภาพแบบพูดผู้ดีใช้อ่ะนะ
ครับผม
แบบต้องอยู่ชนชั้นสูงจริงๆ
ครับผม
ผู้ดีผู้ดีอะ
อ่ะ โอเคนะครับ แล้วก็
เออโอเค
ปิดคลิปนะครับมีอะไรจะพูดอีกไหมเอ่ย
ทำปิดคลิปมีอะไรจะพูดไหมฮะ
นะครับ แล้วก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับ
ไม่มีฮะไม่มี
แล้วก็
ไม่มี
อันนี้ภูมิใจอย่างหนึ่งก็คือ กูสมัครได้นะครับ เพราะว่าปกติเข้าไปในเซิร์ฟอื่นแล้วก็จะบอก you have been already registered นั่นคือปัญหาระดับเอกราชนะครับ แล้วก็ขอทำการจบคลิปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ ฮะ
ยังไม่ไม่เด็ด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 ครับ
โอเคจะจะจะ อาหารหมาจะมีอะไรพูดไหมครับ
คือ
โฆษณาเพดิกีนะครับ
ผมไม่ได้จะบอกฮะ
โฆษณาเพดิกีไหมครับ
ฮะ
อาหารหมา โอเค
จริงๆฮะโฆษณาเชิญคุณตั๊กพูดหน่อยนะ
ไปตามนะโอเคไปเจอเจอกันคลิปไหนก็ไม่รู้นะครับ งั้นคลิปที่หกสิบเก้านะครับ
ไหนที่ก็นั้นแหละเนี่ยครับ
แล้วก็ขออำลาแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
ก็มาเล่นกันเยอะๆนะฮะตอนนี้โอ้โหทำได้อัปรีมาก
ใช่ใช่
นะครับเฮ้ยก่อนก่อนไปฮะก่อนไปไม่ไม่ตีไม่ได้แล้วกำ
อย่าลืมนะนี่ไม่ใช่โซน พี วี พี อ่ะ
อะไรครับ
อยู่บนโลกใบนี้เลยเอ้ยเจ้า
อะไรอ่ะเจ๊เจ๊เจ๊
เอ้ยเจ้า อยู่ไม่ติดเฮ้ย
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ไม่ติดเดี๋ยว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 
อะไรอ่ะ
ครับ
โอ้โห
เย้ กูได้แล้ว
โอเคอำลาแค่นี้แล้วก็โอเคบาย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 ตุ๊กตาบายกันเลยทีเดียว
ครับสวัสดีครับ